นะครับสวยๆ ดอกแน่น ๆ แบบนี้นะครับ ใช้ในอายุนะครับหนึบนะครับ เท่นะครับแกร่งนะครับ ลงตัวอยู่ในเส้นนี้เลยนะครับ เราใส่ปีกนกนะครับของแบรนด์โยกนะครับเพื่อปรับองศาหน้ายางนะครับ ตัวนี้เรายกตัวรถขึ้น 2 นิ้ว เราใส่ปีกนกใส่เหล็ก torsion bar นะครับเพื่อให้องศาระยะต่างๆ มุม camber ต่างๆนะครับลงตัวแบบ standard มากที่สุดนะครับ หน้าสัมผัสของยางเนี่ยจะสัมผัสถนนแบบเต็มรูปแบบของหน้ายางนะครับทำให้อาการกินหน้ายางในอนาคตเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ มันจะน้อยลง เราปรับองศาตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับใส่เบ้ามือใส่กันสาดให้นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวกลับข้างนะครับของตัวรุ่นวิกเตอร์ให้กับลูกค้าด้วย แต่รุ่นนี้ลูกค้าอยากได้เป็นดำทั้งหมดนะครับ เพราะว่าแบบคุมโทนนะครับ ด้านท้ายเลือกเป็น sport bar ของ Outlander นะครับ ตัวนี้จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์เวลาเราเลือกถอยนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัว sport bar นะครับ ก็จะเป็นสี powder coat นะครับ สวยลงตัวเท่ใช้งานได้จริงนะครับ ไฟท้ายสปอร์ตนะครับ ตรงรุ่นของเขาอยู่แล้วเป็น LED นะครับ เราใส่ตัวกรอบฝาท้ายให้ Front 4D นะครับ หน้าสัมผัสเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับอะคริลิกด้านล่างก็เป็นดำด้าน ให้รถเนี่ยมาดูเป็นมิติที่ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ กันชนท้ายนะครับ เราเลือกกันชนท้ายแบรนด์ Outlander ใส่ห่วงต่างๆเนี่ยเป็นสีแดง ชุดลากเรือก็เลือกเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้สปอตไลท์ด้านหลังเวลาเราใส่ไฟถอยนะครับ ก็ติดให้นะครับเต็มรูปแบบนะครับ full option อยู่ในคันนี้เลยนะครับ ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้นะครับ จัดเต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของตัวสปอร์ตนะ ต้องบอกเลยนะครับว่าฟังก์ชันจัดเต็มในราคาไม่ข้าม 1 ล้านบาทนะครับกับโปรโมชั่นชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถจองออนไลน์นะครับ ปลอดภัยแบบ 100%นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่โอนเข้ามานะครับจะเข้าบัญชีบริษัท Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเรานะครับเซลเอิร์นจะดูแลในการซื้อขายรถยนต์คันนี้นะครับ เรายังมีบริการส่งมอบนอกสถานที่ถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับ แล้วก็วันส่งมอบเซลเอิร์นจะไปดูแลลูกค้านะครับในวันส่งมอบอธิบายการใช้งานตัวรถนะครับ อธิบายการเข้า service นะครับ สอนการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ แล้วเราได้เจอกันด้วยนะครับ สงสัยตรงไหนถามได้นะครับ ใครอยากได้แคมเปญแบบนี้นะครับ ทักหาเซลเอิร์นได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ พร้อมเสิร์ฟถึงมือคุณครับ สวัสดีครับ